อืม มันน่ารักมากจริงๆด้วยล่ะ
อะไรเหรอ
ก็ที่เธอใส่อยู่ที่คอไง ฉันกำลังคิดว่ามันน่ารักขนาดไหนอยู่น่ะ
อันนั้น โชเกอร์ของฉันน่ะเหรอ
อืม ของพวกนั้นมันดูไม่เหมาะกับฉันน่ะ ฉันเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแฟชั่นด้วยนี่สิ <laughs> ฮะ มีอะไรหรือเปล่า
อืม ก็ทำนองนั้นแหละ นั่งนิ่งๆ แล้วหันไปข้างหน้าให้ฉันหน่อยสิ อืม
ฮะ
เยี่ยมไปเลยล่ะ มันดูเข้ากับเธอมากเลย เธอเก็บมันไว้นะ
แต่นี่มัน โชเกอร์ของแมรี่
ไม่เป็นไรหรอก ฉันยังมีอยู่อีกเยอะเลย ฉันจะไปซื้อมาให้ยูริอันนึง ไว้สำหรับคราวหน้าที่เราเจอกันนะ พอถึงตอนนั้นพวกเราก็จะได้ใส่อันที่เหมือนกันยังไงล่ะ
ฉันจะรักษาเอาไว้ตลอดชีวิตเลยล่ะ
ตลอดชีวิตเธอเลยงั้นเหรอ?